เอาเหรอครับ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ผมบอกเหรอ
เอา
มือมันไปโดน
มือไปโดนไม่ได้บันทึกไว้เมื่อกี้นี่ อุ้ยเสียดายมากเลย
ผมจำเลขไม่ได้เลย
อุ้ยจำเลขไม่ได้อีกตายแล้วเนี่ยที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยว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 แล้วก็สองตัวด้วย ให้ครั้งแรกนี่จำไม่ได้
ครั้งแรกน่าจะห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่คำชะโนดอีสานใต้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผมไปเมื่อวันก่อนนะครับเขาเรียกว่าไปมูตามวัดต่างๆช่วงวันหยุดน้องเด็กวัดครับมาให้โชคมาบอกตัวเลขครับอีตอนแรกอ่ะผมลืมบันทึกครับจับกล้องมาแล้วไม่ได้บันทึก เออน้องคิม น้องทีมหรือน้องทีม
ทีมครับ
น้องทีม แล้วน้องทีมชอบเลขอะไรงวดนี้ โอ้คิดหนักเลยทีนี้เกาหัวปั๊บ
เมื่อกี้ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เอาก็เลขชอบก็ไม่ใช่เลขทูป <laughs> เลยไม่ได้บันทึกไม่ได้ก็เลยเอานะให้พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งเกือบจำไม่ได้ครับไปดูตัวเลขที่น้องเด็กวัดคนนี้ ให้ตัวเลขตัวไหนกันครับไปฟังครับ
เอาเหรอครับ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ผมบอกเหรอ
เอา
มือมันไปโดน
มือไปโดนไม่ได้บันทึกไว้เมื่อกี้นี่ อุ้ยเสียดายมากเลย
ผมจำเลขไม่ได้เลย
อุ้ยจำเลขไม่ได้อีกตายแล้วเนี่ยที่ไหนเนี่ย
วัดหลวง
ฮะ
คำชะโนดอีสานใต้
คำชะโนดอีสานใต้ ที่วัด
หลวงปู่อุดมนาราม
ลุงพุ อุดม นาราม
พระนารามครับ
พระนารามอ๋อเมื่อสักครู่นี้ขอเลขสามตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยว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 แล้วก็สองตัวด้วย ให้ครั้งแรกนี่จำไม่ได้
ครั้งแรกน่าจะห้าหกหนึ่งครับ
ห้าหกหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้าหก หนึ่งอันนี้เลขสามตัว แล้วเลขสองตัวล่ะ
หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์อันแน่จำได้ด้วยหนึ่งศูนย์ทำไมถึงชอบอ่ะ เดี๋ยวถามอีกครั้งหนึ่ง
เลขมันสวยครับ
เลขมันสวยมันสวยยังไงเลขหนึ่งศูนย์เนี่ยมันสวยยังไง
แล้วแต่คนนะครับ
มาแล้วแต่คนแล้วแต่ชอบ
ใช่ครับ
อ๋อ มันที่ที่เราชอบนี่เลขมันสวย
ใช่ครับ
อ่าไม่รู้ว่าใครจะชอบเหมือนเราหรือเปล่าประมาณนี้แต่แต่แต่หนูชอบอย่างนี้
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อทีมครับ
ชื่อทีมเด็กวัดทีม อืมน้องทีมให้โชคเออใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจริงอ่ะ ระหว่างเลขสามตัวกับเลขสองตัว ชอบตัวไหน
ชอบเลขสองครับ สองตัวครับ
สองตัวอ๋อชอบเลขสองตัวไอตัว ไอตัวหนึ่งศูนย์เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ หุย อันนี้มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
สะดุดสะดุดอันนี้มีแฟนแล้วเนี่ยแหละสะดุดสะดุดยิ้มยิ้มแย่ๆอย่างงี้ <laughs> จริงอ่ะเอาถามเล่นถามเล่นไม่เป็นไรอ่ะแล้วเลขไอ้เลขสามตัวอะไรนะเมื่อสักครู่นี้
สามตัวเหรอครับ
อืมสามตัว
ห้าหกหนึ่งครับ
ห้าหกหนึ่งเอ้าหกหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะห้าหกหนึ่งแต่ชอบหนึ่งศูนย์มากกว่า
ใช่ครับ
คิดว่าจะมาเนาะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชม <laughs> เอาไปเร็วเออไปไหนทีนี้ <laughs> นี่คือน้องทีมที่ให้ตัวเลขมาครับน้องทีมเด็กนำโชคให้โชคมาแล้วครับสามตัวที่ให้มานะครับสามตัวนะครับย้ำว่าสามตัวย้ำว่าสามตัวที่ให้มานี่อู้สุดยอดอยู่แต่หนึ่งศูนย์เนี่ยบอกว่าน้องชอบมากๆสามตัวก็คือห้าหกหนึ่งมีโอกาสไหมครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสมาหรือเปล่าห้าหกหนึ่งบางคนว่าหกน่าจะมาหนึ่งน่าจะมาแต่ห้าอยู่ในหลักร้อยตำแหน่งหลักร้อยเนี่ยว้าวเออว้าวเลยทีเดียวมาดูและมาดูที่ตัวเลขหนึ่งศูนย์กันบ้างตัวเลขหนึ่งศูนย์น่าสนใจมากครับหลายคนบอกว่าศูนย์งวดนี้น่าจะมานะหนึ่งงวดนี้น่าจะมานะมันก็ไม่แน่นะครับถ้าจับคู่แบบนี้ว้าวเหมือนกันไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเหมือนที่น้องทีมให้กับเราวันนี้เอาเป็นว่าเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมนะครับน้องทีมที่วัดอุดมพุพนารามเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดข้อมูลก่อนลืมชื่อวัดวัดลุมพุอุดมพนารามใช่ฮะวัดลุมพุอุดมพนารามที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับเลขจะเป็นเลขนำโชคหรือเปล่าคอยติดตามนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนครับน้องทีมเด็กนำโชคห้าหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์เด็กชอบมาก ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับสวัสดีครับจุกครับ